สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครัวคอนโดของเราอีกแล้วนะคะ กับ อี พี สาม ของ Melody is Cooking นะคะ วันนี้เราจะมาทำ สตรอเบอรี่ชอร์ตเค้กนะคะ โอเค ส่วนผสมมีอะไรบ้าง วิธีทำเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันเลย วันนี้นะคะเราใช้แป้งอเนกประสงค์ ยี่สิบห้ากรัมนะคะ ผสมกับแป้งอัลมอนด์ ยี่สิบห้า กรัมนะ แล้วก็ใช้ผงฟู หนึ่ง ช้อนชา อันนี้ผสมไปแล้วนะ แล้วก็มีแป้งข้าวโพดอีก ครึ่งช้อนโต๊ะเนาะ ต่อไปนะคะก็เป็นไข่ขาวแล้วก็ไข่แดงที่เราแยกไว้แล้วนะ สองฟองนะคะ จะใช้เบอร์หนึ่งเบอร์สองตามใจได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้เป็นนมสดนะคะ สิบห้า มิลนะ ต่อไปนะคะเป็นกลิ่นวานิลลาเดี๋ยวจะใช้แค่หนึ่งช้อนชาเท่านั้นนะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นน้ำตาลนะคะ แล้วก็ใช้ half calorie sugar เหมือนเดิมเนาะ อันนี้ สี่สิบ กรัมค่ะ ต่อไปก็เป็นเจ้าเนยนะคะ วันนี้เราใช้เนยจืดนะคะ ละลายไว้แล้วเรียบร้อย สี่สิบ กรัมเหมือนกัน โอเค ส่วนผสมของตัวเค้กครบแล้วนะคะ ส่วนตัวที่เป็นวิปของเรานะคะ จะใช้ Anchor เหมือนเดิมนะ เป็นวิป ที่เราเอามาตีได้เลยนะ วิปแบบสำเร็จรูปนะคะ แล้วก็เราก็มีสตรอเบอรี่เกาหลีด้วย โอเค เดี๋ยวเราแช่ตู้เย็นไว้อยู่ เดี๋ยวเราค่อยเอาออกมาดูตอนเราทำแล้วกันเนาะ วันนี้เราใช้พิมพ์ขนาดเท่านี้นะคะ แล้วก็ใส่ กระดาษไขไว้เรียบร้อยแล้ว โอเค ส่วนผสมครบแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าจ้า วันนี้สูตรนี้นะคะ เราปรับปรุงมาจากของ chef nun นะคะ ก็ต้องขอบคุณ chef nun ไว้ด้วยนะที่นี้นะคะ ก็เราแต่เราไม่มี เอส พี ไม่มี โอวาเลตนะ เราก็เลยจะใช้มะนาวแล้วก็ตีไข่ขาวก่อนละกันวันนี้ โอเค เรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ มีทำกับข้าวก่อนนะคะ ค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยเนาะ เราขอเริ่มจากวันนี้ที่เราจะตีไข่ขาวเป็นเมอแรงให้ขึ้นฟูก่อนนะคะ เราจะใช้เบกกิ้งโซดาละกันวันนี้นะคะ มีเบกกิ้งโซดาพอดี มาค่ะ ระหว่างรอเค้กอบนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตีวิปครีมนะคะ ก็นี่ค่ะใช้วิปสำเร็จรูปนะคะ Anchor นะคะ โอเค อันนี้เราใช้สัก หอมจังเลย ห้าสิบมิลละกันเนาะ โอเค ห้าสิบมิลนะคะ ตีให้ตั้งยอดแข็งเลยค่ะ โอเค แข็งโป๊กแล้วเรียบร้อยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะเอาเจ้าวิปครีมนะคะ ใส่ถุงบีบนะคะ ซึ่งถุงของเราก็เป็นประจำที่เราใช้ ถุงธรรมดานะคะ ถุงแกงของเรานี่เอง เดี๋ยวเราปาดเราใส่เขาแล้วเอาเข้าตู้เย็นได้เลยค่ะ โอเคเอาเข้าตู้เย็นกัน มาหั่นสตรอเบอรี่รอกัน เราจะดึงขั้วเขาออกก่อนเนาะ เพราะเดี๋ยวเราจะใส่ข้างในใช่ไหมคะ ตัดขั้วเขาออกด้วยนะคะ นิดนึง แล้วก็หั่นให้ลูกหนึ่งได้เป็นสี่อันแบบนี้ นี่ อย่างนี้นะคะ หั่นไปเลยจ้า เซ็งไปเลยนะคะ วันนี้การอบเค้กของเราถือว่าไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าอยู่ในสตรอเบอรี่ชอร์ตเค้กก็แค่คือโอเค เดี๋ยวอร่อยแน่นอนนะคะ ก็โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เราเอามาใส่ลงพิมพ์กันเราใช้ของ Cuisinart นะคะ เป็น Tupperware นะคะ ทรงกลมเนาะ โอเค เริ่มจากเดี๋ยวเราจะใส่ เนื้อเจ้า sponge cake ลงไปตรงกลางก่อนเนาะ โอเค พอดีเลย แล้วตามด้วยสตรอเบอรี่ค่ะ นี่ค่ะ เราก็ทำรอบๆเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะบีบเจ้าวิปครีมที่เราตีไว้ลงไปนะคะ นี่นะ เอาให้รอบเลย ใช้ไม้พายปาดได้นะคะ จะทำแค่ layer เดียวก็ได้นะ อันนี้ก็คือจะเสร็จแล้วนะคะ แต่เราทำสอง layer ดีกว่า เพราะเราเหลือ เค้กอีก layer หนึ่งอีกชั้นหนึ่ง ใส่เค้กลงไปนะคะ สตรอเบอรี่ที่เหลือนะคะ โปะลงไปเลย นี่เรียบร้อย ใส่วิปครีมลงไปตรงกลางเลยค่ะ จำได้ไหมว่า อี พี แรกที่เราทำเค้กวันเกิดเนาะเราเหลือวิปครีมสีชมพูใช่ไหม เราเอามาใช้ด้วย โอเค ได้หน้าตาแบบนี้แล้ว เดี๋ยวเรามาปาดครีมก่อนนะ โอเค เสร็จแล้วค่ะ นี่สตรอเบอรี่ชอร์ตเค้กของเรานะคะ สอง layer วันนี้นะคะ แล้วก็มีสตรอเบอรี่ตรงกลาง แล้วก็ครีมที่เราปาดไม่ค่อยเนียนก็คือ ไม่เคยปาดเนียนเลย ก็เป็นปมด้อยในชีวิตของเราจริงๆในการทำขนมนะคะ ก็อันนี้ก็ทำง่ายมากๆนะคะ เพื่อนๆก็ลองเอาไปทำดูนะ ช่วงกักตัวอยู่บ้านนะคะ ก็ขอให้ทุกคน stay safe stay home นะคะ แล้วก็ลองทำขนมที่ทำง่ายๆแบบนี้ดูนะคะ อร่อยทำง่าย แล้วก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งก็เสร็จแล้วนะคะ ส่วนผสมก็ไม่เยอะด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิดทุกคนนะคะ แล้วค่อยมาเจอกันคลิปหน้านะคะ จะมาทำอะไรให้ดู ก็เดี๋ยวเรามาดูกันคราวหน้านะคะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ไปก่อนเร็วลูก บ๊ายบาย บ๊ายบายสิคะลูกสาวคนสวยของมามิ บ๊ายบาย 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 อืมแอบถอดปลอกคอไว้ไหนเนี่ยฮะ บ๊ายบาย